มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐมันบ่จ้ะพี่น้อง อืม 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 นี่ล่ะ มีเงินท่วมหัว มีเงินท่วมหัว อืมแต่มีโรคมีภัยก็ เอาไปก็ใส่ไปดอกจะเงินน่ะอืมเอาความสุขไปโลดพี่น้องเอ้ยหาไปความสุขความสุขใครความสุขมัน สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บ <laughs> น้องเอ้ยข่อยเป็นบ่สวงว่าสวงว่าเนาะ สาวเดือนตำซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อย่าเพิ่งตำใส่เด้อค่ะเด้อเฮาก็มาซั่วคนเอาเสียค่ะ ซั่วคนเอาก็เทโลดจ้ะพี่น้องเอ้ยมา ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะคิดอยากพี่น้องเอ้ย ข่อยเป็นบ่ส่วงข่อยไปอั่น ข่อยไปตรวจ ร่างกายภายในอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยเจ็บมดลูกเนาะ ก็เลยไปส่องแสงส่องไฟ <laughs> กินกับอีหยังล่ะพี่น้องสาวเดือนได้นี่ค่ะ กุ้งดองพี่น้องกุ้งดอง กุ้งดองซีอิ๊วนี่ค่ะ กุ้งดองซีอิ๊ว ดองชั่วโมงก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำข่อยพี่น้องค่ะ คนน้อยไปโรงเรียนเด้อจ้าเด้อผู้ใดขึ้นฮอดเราพุ่นละจ้าสี่มื้อห้ามื้อ <laughs> เบิ่งข่อยไปก่อนนะพี่น้องเนาะอืม <laughs> กุ้งดองกุ้งดองกุ้งดองซีอิ๊วค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำข่อยจ้า มาบัดพี่น้องจ้าเออ จับแก้วยามใดก็มือสั่นยามนั้นพี่น้องจ้า <laughs> มาเด้อจ้า <laughs> อืม หอนท้องวาบวาบคือเก่าค่ะพี่น้อง อืม ได้กินกับสมแขวเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้าอืม อืม แซ่บน้ำข่อย แซ่บทุกมื้อแล้วค่ะ <laughs> มาจ้ะ กินในบ้านเนาะ แดดดีอยู่แต่หนาว อืม อืม กุ้งดองค่ะดองเองค่ะ ทำเองกินเองล่ะพี่น้องเอ้ย เมืองนอกเนาะ ดิ้นรนสรรหากินนะพี่น้อง สองตัวรสจ้ะมันจังแซ่บ อืม อืม ผักข่อยก็คือเก่าเนาะ ผักขา ชีหอมกาดคอด กาดกรอบ กาดหยังก็แก้ว ผักขาเริ่มมัน เช้าแล้ว <laughs> ว้าว ได้นำปลาแดกช่วงแล้วพี่น้อง มาจ้ะ ตำซั่วซื่อค่ะ ลูกสาวบ่อยปิดปากกินข้าวจ้ะ สอนแม่เนาะ แซ่บหลาย กาก กินงามงามค่ะ แต่มันตลาดไทย กุ้งข่อย ซื้อฉ่ำๆพอดีกินนะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง แซ่บ ตำน้ำได้ก็แซ่บกับปุ่น น่ารสจ้ะ อืม อืม อืมขออภัยค่ะอืม อืม มาพี่น้อง ลบบ่รอดค่ะอืม ข่อยคันคออยู่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ อืม อืม หากินยามช่วงๆเนาะ อากาศมันเปลี่ยนไหมจ้ะ จากร้อนแล้วมาหนาวมา คันคอปะเซา หลายเติบอยู่พี่น้อง อืม ผ่าหาย อืม แซ่บดีจ้ะ ใส่มะเขือเปราะด้วย <laughs> แซ่บเลยจ้ะ เอาเรื่อง ภายในมียิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อรู้สึกเจ็บมันลูกไปตรวจรถได้จัดเด้อ ตรวจทุกๆสองปีเนาะ อย่าปล่อยไว้ค่ะพี่น้องอืม แล้วสิเป็นมะเร็งปากมดลูกเด้อค่ะเด้อ สาวเดือนนี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะติดเชื้อ บ่เป็นหยังหลายค่ะ ก็เลยเอาเนื้อเยื่อเขาไปตรวจเนาะ อืม ก็อยากให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจ้ะหมออยู่นี่เนาะ อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้บ่เคยตรวจเลยจ้ะอยู่บ้านสาวเดือน มีลูกมา อืม มีลูกมาก็บ่ได้ตรวจอยู่บ้าน มันเสียประกันสังคมแพง <laughs> ใส่มันคุ้มเนาะ อยู่บ้านอยู่ไทยเฮาข่อยบ่ได้เสียเนาะ จ่ายเงินเองน่ะเนาะ ก็บ่อยากตรวจจ่ายเงินเนาะพี่น้อง คนไทยเฮา แต่ว่าเรื่องหมอน่ะนะ หมอไทยเฮาสะดวกสบาย อยู่นี่ต้องรัด นัดคิว ก็สิได้แต่ว่าเขาอั่นดูแลดีเด้จ้ะอืม เขาก็ส่องเอาเนื้อเยื่อเราไปตรวจนะจ้ะ อืม เอาเนื้อเยื่อเราไปตรวจหา เชื้อเนาะ เขาก็ย้านเราเป็นเนื้อร้ายล่ะค่ะอืม เจ็บอยู่เด้อจ้ะเขาเจ้าเอาเนื้อเราไปตรวจ ส่องไปตรวจอืม เป็นแม่หญิงไปตรวจโลดจ้ะ เจ็บนิดเจ็บหน่อยเราก็ไปตรวจพี่น้องสองปีเนาะ ครับ กินแซ่บกินนัวคือเก่าข้อยล่ะพี่น้องอืมกินแล้วก็ไปหาตรวจสุขภาพอืม เพราะเราเฮ็ดงานกินเกี่ยวกับกินเนาะ อืม <laughs> อืม กินนั่นกินนี่ ต้องห่วงหรอกจ้าสาวเดือนตรวจสุขภาพอยู่อืม อันใดบ่ดีก็ไปหายามากินตั่วมันบ่จ้าคนเราอืม มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันบ่จ้าพี่น้อง <laughs> อืม อืมอืม อีหลีล่ะ <laughs> มีเงินท่วมหัว มีเงินท่วมหัวอืมแต่มีโรคมีภัยก็ เอาไปก็ใช้บ่ได้ดอกจ้ะเงินน่ะอืม เอาความสุขไปโลดพี่น้องเอ้ยหาไปความสุขความสุขใครความสุขมัน <laughs> อืม อืม ขออนุญาตเล็มเบิดเนาะ คลิปข่อยยาวแล้ว <laughs> เอาเลยพี่น้องจ้าป๊าดแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องนั่งเล็มจนเบิดอีหลีจ้าอืม กินยามใดก็แซ่บพี่น้องอืมแก้ส่วงแก้เมื่อยอืมแก้ไปแล้วแต่อยากแก้ <laughs> พี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้าเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเติมที่เขามาสนับสนุนสาวเดือนจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีจ้า